สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่สำนักงานใหญ่ที่ทำการพรรครวมไทยสร้างชาติครับ วันนี้มีว่าที่ผู้สมัครสสหลายท่านที่เข้ามารออยู่แล้วนะครับ บางส่วนนั้นท่านรัฐมนตรีก็เดินทางมาถึงแล้วครับ บรรยากาศนั้นไปติดตามข้างในได้เลยครับ
ระวังระวังระวังสะดุดนายก
ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน ประธานครับ
เพราะปกติเวลาพูดไม่ค่อยตื่นเต้นนะ แต่วันนี้พอมาเจอพวกเราเยอะๆเนี่ยก็ตื่นเต้นอยู่นิดหน่อยเนาะ ก็ไม่รู้จะพูดได้ถึงชั่วโมงหรือเปล่า ก็วันนี้ดีใจนะได้มาร่วมทำบุญ ทำกุศลร่วมกันในวันนี้นะครับเพราะเราก็คือครอบครัวเดียวกัน นะครอบครัวของประเทศไทยนะ ทั้งหมดนั่นคือประเทศของไทยของเราประกอบด้วยดินแดนที่ดินประชาชนต่างๆทั้งหมดนั่นคือประเทศไทยของเราแล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยตรงนั้นนะครับ วันนี้ก็ดีใจกับบรรดาสมาชิกที่ได้รับ การแสดงตัวในวันนี้โดยเฉพาะยิ่งการสวมเสื้อก็ถือว่าเป็น 100% นะของพรรคแล้ว และบางส่วนก็เป็นพวกสมาชิกที่ให้การสนับสนุนแล้วก็เชื่อมั่นพวกเรา ขอบคุณท่าน เลขาธิการพรรคขอบคุณท่านหัวหน้าพรรคเป็นอย่างยิ่ง นะครับตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ผมก็ยังไม่เคยผิดหวังอะไร ในการที่ผมเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกพรรคตรงนี้นะครับผมกล่าวเรียนว่าทุกอย่างพรรคเราจะต้องพูดจาหารือกันให้ดีให้ได้ข้อยุตินะครับเพราะว่าเราจะไม่ทำให้เกิดความวุ่นวายนะทุกคนก็ต้องเข้าใจกันใครจะอยู่ตรงไหนบทบาทไหนก็คุยกันนะครับทุกคนมีศักยภาพหมดนั่นอยู่แล้วล่ะแต่การที่จะ ทำได้ดังใจทั้งหมดมันคงลำบากเนาะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าผมจะไม่สั่งอะไรใครนะเพราะว่าเป็นเรื่องของการเป็นมติของพรรคนะครับแต่ผมก็เชื่อมั่นว่าทุกคนเนี่ยวันนี้ ที่ยืนยันอยู่เนี่ยผมว่าได้หมดแหละนะ แล้วก็ขอให้ทุกคนขอให้มีการชนะเลือกตั้งทั้งพรรคเลยได้ทั้งพรรคเลย นะ เพราะการจะทำอะไรต่างก็ตามเนี่ยถ้าพรรคใดได้มากที่สุดเนี่ยเราจะมี เขาเรียกอะไรบทบาทและในการทำงานมากขึ้นเพราะว่าเสียงเราใหญ่กว่านะเพราะอยากให้ทุกคนได้ชัยชนะในทุกการทุกเมื่อทุกสถานที่ทุกพื้นที่แล้วกัน เวลาชี้แจงก็บอกไปด้วยแล้วกัน ต้องเลือกบัตร2 ใบ บัตร2 ใบและพรรค ไม่ต้องคิดมาก บอกไม่ต้องคิดมากเลือกพรรคเลือกคนเลือกอะไรถ้าไทยรวมไทยสร้างชาติรวมไทยสร้างชาติเข็นเมื่อไหร่นะ เลือกเบอร์นั้นนะ โอเคนะ พูดมากเสียอันตราย
เดี๋ยวขออนุญาต เชิญ พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ตั้งกล้องถ่ายรูปด้านนอกนะครับหน้าสัญลักษณ์โลโก้พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ
ออกไปข้างนอกนะที่นี่มันแคบเนาะ วันหน้าจะไปหาสนามไปสักสนามแล้วคนที่เยอะขึ้นเนี่ยนะ
ความพร้อมการเลือกตั้งเป็นไงบ้างครับท่านนายก
จ๋า
ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะพร้อม
ก็พร้อมนะก็ถามหัวหน้าพรรคกับเลขาพรรคแล้วมีความพร้อมทันเวลาแน่นอนนะจ๊ะทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายกติกาของกกตเนาะ
ตอนนี้เราส่งทั้งหมด 400 เขตเลยใช่ไหมคะท่าน
ก็ส่งให้ครบอ่ะ ส่งครบแล้วครบส่งครบไหมเหรอ
เราตั้งเป้าว่าเท่าไหร่คะจะได้เท่าไหร่
เป้ามันตั้งแล้วมันไม่ได้ตามเป้าหรือมันดีกว่าเป้า ก็จะไปตั้งทำไมอ่ะ ก็เชื่อมั่นว่าจะได้มากกว่าเป้าอ่ะ
เป้าคือเท่าไหร่คะ
อย่างนี้ดีไหม ฮะ
เป้าคือเท่าไหร่คะ
เป้าเหรอ
ใช่ค่ะ เป้าสสค่ะ
ยังไม่บอก
จับมือกันประสานกลมเกลียวรวมเป็นหนึ่งเดียวรวมไทยสร้างชาติสีแดงสีขาวน้ำเงินภูมิใจเหลือเกินชาติศาสน์กษัตริย์